ผมว่าถ้าเราหวังดีแล้วเขาไม่ได้อยากได้อะ
ครับ
ให้เราเรียนรู้ครับ
ครับ
ว่าเขาไม่ได้อยากได้ เพราะว่าการพยายามยัดเยียดสิ่งที่ดี มันเหมือนเราเป็นแม่แล้วป้อนผักให้ลูกอะคุณจะทำให้ลูกเปลี่ยนมาชอบผักในการยัดใส่ปากเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนการให้ดอกไม้อะครับ
ครับ
บางคนอยากได้ บางคนไม่เห็นคุณค่า
อืม
อืม
ฉะนั้นคนซื้อดอกไม้มันง่ายอยู่แล้วอะคุณ
อืม
อ่า
จะซื้อหรือไม่ซื้อมันอยู่ที่คนรับเขาอยาก
อา
ครับ
ได้ไหม ทุกอย่างมันต้องเกี่ยวกับการรับและส่ง give และ
ครับ
take ให้มัน
อืม
ครับ
balance กันในทุกเรื่องเลย
ครับ
คนหนึ่งก็บอกว่าก็ฉันหวังดีฉันก็ทำให้แบบนี้
อืม
อืม
แต่เขาไม่ได้ต้องการอีกคนว่าฉันก็หวังดีเนี่ยทำให้ทุกอย่างแต่คือต่างคนต่างเอาความดีใส่กันเข้าไปอ่ะแต่ก็อยู่กันไม่ได้ครับทะเลาะกันแม่งตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็บางครั้ง การหวังดีถ้ามันเริ่มไปก้าวก่ายหรือ invade บุกรุกพื้นที่ส่วนตัว
อืม
หรือเวลาส่วนตัวของเขา เขาอาจจะไม่อยากได้ก็ได้ครับสมมติคนกินเหล้าเยอะๆอย่างเงี้ยคนมันชอบกินเหล้าอ่ะ
อือๆ อือๆๆ
อืม
หวังดีก็เข้ามาห้าม ห้ามทุกครั้งเธอเดี๋ยวตับแข็งเดี๋ยวตายไวใครจะอยู่กับเรา blah blah blah
อืม
สุดท้ายแล้วก็เขาอยากกินเหล้าหวังดีมันก็เท่านั้นมันไม่อยากทำมันไม่อยากรับอ่ะ
อืม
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 รับรู้ไหมเขาเป็นห่วงรับรู้ แต่
อืม
อืม
กูไม่แก้กูไม่เปลี่ยน
อือๆๆ
มันก็เท่านั้นนะครับ การหวังดีเหมาะสำหรับคนที่สมควรได้ด้วย ถ้าคุณไม่สมควรได้ หวังดีมากแค่ไหน เขาก็ไม่อยากรับอ่ะเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของมันอ่ะเป็นห่วงเดินไปส่ง
ครับ
แต่คนรำคาญเงี้ย
อา
อย่ามาตามคืออย่ามาตามตลอดเวลาไปไหนทำไมต้องไปด้วยตลอดวะ ไม่ไว้ใจหรอเงี้ย
อืม
อือๆๆๆ
สุดท้ายแล้วเปล่าเราหวังดีเราแบบเป็นห่วงเธอ
ครับ
เป็นห่วงเฮียอะไรกูก็เกิดกันมาก่อนมึง คือกูเกิดมาโดยไม่มีมึงมาตั้งหลายปี
เออๆๆ
อยู่ๆกูจะมาอันตรายเลย
เออ
พอคบมึงกูจะอันตรายเลย
กูชอบไว้
<chuckles>
<laughs> คือบางทีมันก็ต้องมีขอบเขต